สวัสดีค่ะ วันอังคารนะคะ เมื่อวานครูปูลืมนะคะว่าเราจะต้องผันอักษรต่ำนะคะ เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเราค้างไว้ที่ กลางสูงนะคะ เหลือต่ำนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะผันอักษรต่ำกันนะคะ หนึ่งหน้าเนาะ เป็นการ ฝึกผันนะคะ นักเรียนจะได้จำเสียงวรรณยุกต์ได้นะคะ อ่ะเรามาเริ่มเลยนะคะ คำที่หนึ่ง อธิบายก่อนว่าอักษรต่ำวรรณยุกต์ ถ้าไม่มีรูปนะคะ ถ้าไม่มีรูปจะเป็น สามัญ ถ้าไม่มีรูปวรรณยุกต์ เอาใหม่เขียนใหม่ ถ้าไม่มีรูปวรรณยุกต์เป็น สามัญนะคะ ถ้ารูปเอกนะคะ เสียงจะต้องเป็น โท เฉพาะอักษรต่ำนะ เสียงกับรูปจะไม่ตรงกัน อ่ะ รูปเอกเสียงโท เพราะฉะนั้นรูปโทเสียง ตรีนะคะ สามัญ นักเรียนไม่ต้องจำมากก็ได้ นักเรียนจำแค่เขาผันยังไงนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาฝึกผันกันเลยนะ คำที่หนึ่งค่ะ คำว่า คา คออาคา นะคะ คออาคาไม่มีวรรณยุกต์ใช่ไหม ก็เป็นเสียงสามัญนะคะ อ่าทีนี้ คออาคา คาไม้เอก ค่า นะคะ คาไม้โท ขา อีกรอบ คออาคา คาไม้เอก ค่า คาไม้โท ขา คา ค่า ขา ผันแบบนี้นะคะ แค่สามเสียงนะคะ ผัน คา ค่า ขา แบบนี้เนาะ ต่อไป คำที่สอง ชออีชี ชีไม้เอก ชี่ ชีไม้โท ชี้ ชี ชี่ ชี้ นะคะ สาม ทู นะคะ ทออูทู ทูไม้เอก ทู่ ทูไม้โท ทู ทู ทู่ ทู นะคะ ต่อไป แท นะคะ ทอแอแท แทไม้เอก แท่ เน้นเสียงลงไปนะคะ แทไม้โท แท้ แท แท่ แท้ ต่อไปค่ะ โม มอโอโม โมไม้เอกโม โมไม้โทโม โม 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 นะคะ ต่อไปค่ะ มออือมือ มือไม้เอกมือ มือไม้โทมือ มือ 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 นะคะ ต่อไป ชอเอือเชือ เชือไม้เอกเชื่อ เชือไม้โทเชื้อ เชือ เชื่อ เชื้อ นะคะ ต่อไปค่ะ รออัวรัว รัวไม้เอกรั่ว รัวไม้โทรั้วนะคะ รัว รั่ว รั้ว พออพอ พอไม้เอกพ่อ พอไม้โทพอ พอ พ่อ พอ ค่ะ ต่อไปคำ คออำคำ คำไม้เอกค่ำ คำไม้โทค้ำ คำ ค่ำ ค้ำ นะคะ มอไอไม ไมไม้เอกไม่ ไมไม้โทไม้ ไม ไม่ ไม้ นะคะ ต่อไป เลีย ลอเอียเลีย เลียไม้เอกเลี่ย เลียไม้โท เลีย เลีย เลี่ย เลีย นะคะ ต่อไปเรา ลอเอาเรานะคะ เราไม้เอก เล่า เราไม้โทเหลา เรา เล่า เรา อะ ลองฝึกอีกรอบนะคะ ดูคลิปอีกรอบหนึ่งทบทวนนะคะ แล้วก็ฝึกเองนะ อย่าลืมว่าตรงกลางนะคะ ส่วนมากเราจะแถวกลางเนาะ เราจะเน้นเสียงนะคะ แบบคาค่า เน้นเสียงลงไปเลยนะคะ อักษรต่ำ แต่ถ้าเป็นอักษรกลางก็กากา ไม่ได้เน้นนะคะ แต่ถ้าอักษรต่ำจะพอไม้เอกปุ๊บจะเน้นเสียงนะคะ อ่ะ ทีนี้ลองฝึกเองนะคะ อ่ะ แล้วเจอกันวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ